ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ ชาวไร่มันสำปะหลังได้เฮ ธกส.ประกาศแล้วจ่ายเงินประกันเริ่มธันวาคม 63 นี้ค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ได้เผยผ่านเพจ Facebook ระบุว่ามาแล้วโครงการประกันรายได้เกษตรกรสำหรับพี่น้องชาวไร่ผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี 2563/64 วัตถุประสงค์นะคะเพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรได้รับราคามันสำปะหลังที่เหมาะสมกับราคาตลาดค่ะ โดยเพื่อเป็นการใช้กลไกตลาดในการสร้างเสถียรภาพราคาในระยะยาวและมีความยั่งยืน เพื่อลดภาระงบประมาณค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการช่วยเหลือเกษตรกร โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพาะปลูกมันสำปะหลังปี 63/64 กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีช่วงเวลาการเพาะปลูกตั้งแต่ 1 เมษายน 63 ถึง 31 มีนาคม 2564 ค่ะ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังด้วยตนเอง และกรรมสิทธิ์เป็นของเกษตรกร สามารถรับสิทธิ์ได้ในช่วงการเก็บเกี่ยวที่ระบุไว้ในทะเบียนเกษตรกรนะคะ โดยแจ้งกับกรมส่งเสริมการเกษตร นับจากวันที่เพาะปลูกไว้ไม่น้อยกว่า 8 เดือนค่ะ โดยราคาและปริมาณประกันนะคะ ราคาเป้าหมายหน้าหัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% กิโลกรัมละ 2.50 บาทค่ะ ใช้ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปี เท่ากับ 3,419 กิโลกรัมต่อไร่ ได้รับสิทธิ์ชดเชยส่วนต่างตามที่ปลูกจริง ครัวเรือนละไม่เกิน 100 ตัน และต้องไม่ซ้ำแปลงนะคะ ระยะเวลาดำเนินการชดเชยส่วนต่างวันที่ 1 ธันวาคม 63 ถึง 1 พฤศจิกายน 64 ทุกวันที่ 1 ของเดือนเป็นเวลา 12 เดือนนะคะ โดยงวดแรกจะครอบคลุมถึงเกษตรกรเพาะปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 ค่ะสำหรับการประกวดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดสุดท้ายครอบคลุมเกษตรกรที่ระบุวันที่คาดว่าเก็บเกี่ยวตั้งแต่ 1 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปนะคะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรผ่านไปที่ call center 025550555 นะคะ โอ้นี่ก็เป็นข่าวดีนะคะของชาวไร่มันสำปะหลังนะคะ หลังจากฟังข่าวของประกันข้าวประกันยางพาราแล้วนะคะ ประกันผู้ปลูกมันสำปะหลังก็มาได้เฮเหมือนกันนะคะ รอเลยนะคะ เพราะธกส.เขาประกาศผ่าน Facebook แล้ว ยังไงก็จะมีการเริ่มต้นจ่ายกันแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่ 1 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ จ่ายทุกวันที่ 1 ของเดือนไปเรื่อยๆ เป็นเวลา 12 เดือน รอรับได้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ